สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาใกล้เฮิง มาจนเห่า มันหลงแล้ว ปะ เข้ามา เข้ามาเร็ว ใส่ละบักช้าง บักช้างเฒ่าเฮาสีดำ มื้อแลง มื้อแลงนะป้าแม่เอาเงินเด้อค่ะ ค่าขายกล้วยเจ้านะ เฮา อันโตมันใหญ่เฮาขายหวีละ 20 บาท หวีน้อยเฮาขาย 10 พัน หวีใหญ่ก็สี่หวี หวีน้อยก็สี่ คือจั่งว่า เหลืออีกหวีหนึ่งมื้อนี้นะ คันบ่มีผู้ซื้อก็สิซื้อกินเอง <laughs> เฮาขายได้ เจ้าว่าอันนั้นนะ กินเองเด้อ นั่นน่ะ 10 บาทนั่นน่ะ เครื่องหนึ่งตัวนั้นก็ <laughs> เออ <coughs> เขาเจ้าซื้อไปให้ไก่เขาเด้ ให้ไก่เนี่ยกินน้ำ เขาว่าเมื่อวานนี่ ค่ำๆ ลูกค้ามันเฮาค่ำ
เออ คือบ่ซื้อเป็นหวีใส่ไปให้ไก่กิน
เอ้า หวีเขาเป็นหวีเขาก็ซื้อ ไอ้เครื่องหนึ่งเขาก็เอา
เอา คือยาแล้วว่าให้กินก็บ่กิน
เอาโลดว่ะ เอาจริงว่า 10 บาท 10 บาทก็ 10 บาทเขาว่ะ <laughs> โอ้ย มาทำหน่อยเลย เฮือนงามไปเด้นี่ บ่ได้ออกมาโดนเติบเนาะ เออ ออกมาเฮิงเติบแล้วจะลืม มาจนเห่าเนาะ หมากแตงพุ่มก็จนเบิด โอ้ย บักหามเหนือนี่ ผักสลัดก็เป็นอยู่นะเฮ้ย บ่ได้ออกมาเฮิงเติบ บ่แม่นเป็น 2 อาทิตย์พู้นบ่ ตั้งแต่ขึ้นฮ้านแล้ววันที่ 13 เฮ้ย ก็บ่ค่อยมีเวลาไปไสเลย เอาฮ้านขายของ ก็บ่ถึงขั้นว่าขายดิบขายดีดอก ไปเรื่อยๆ ของบักบอยจะขึ้นฮ้านกะ น้องเติ้นมันก็เป็นไข้เนาะ ก็บ่มีไผเบิ่ง บัดนี้ก็มัวแต่เบิ่งลูกแล้วมันไห้ บ่ว่าไผเนาะ เออ เติ้น เออ ถมดิน ขนดิน ขนจากไสมาใส่นี่
ไถนา
อ๋อ ขุดใส่รถไถบ่หำ
รถไถ
ห้องเท่าใดก่อนนี่นะ
750
โอ้ย มันก็พอขนละเฮ้ยเอ้ย มันก็บ่ถึงว่าขั้นว่าห้องใหญ่ห้องยาว
แม่นเหลี่ยม บ่ได้สูงมันนะ
มันก็บ่ได้สูง
อันนี้ของพ่อน้องมอส
อันนี้ของพ่อน้องมอส เออ ไอ้พวกนี้ซะ ทางในนี่ซะ สองห้องนะ
สองห้องของแหลวกับอันจะที
เออ ห้องละ 750 พู้น ใส่ให้มันแน่นๆโลด คนกันเองคนน่ะ
เออ ใส่
แต่ว่าเจ๊ดำมันสั่งถ่าน เขาจะบ่ได้เผาดอกเนาะ
ควัน
ควันแหละ
ควันอยู่ เห็นควัน
<coughs> เออ เพราะว่ายังติดเฮาอีกสองสอบ พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ไผ อ้าว
หิวแฮง
ท่านผู้ชม ล่าสุด หิวแฮงว่าซั่น เงิน
พ่อใหญ่บุญมีบ่จุเขา
อ้าว ติดหนี้เฮาอยู่สองสอบ เตาก็ขายละบาดนี้ล่าสุด กรรมเวรของแม่บักเทนอีก
ขายเป็นเตาถึงไง
สงสารเขา เพิ่นเอ็นเฮาเพิ่นขาดซะ
มันขาดแล้วเอ็น
โอ้ย ตายแล้ว
สงสารนะคนอันนี้
อย่าสงสารละบาดนี้ ไผจะตายก็ตายโลด
ได้มาบ้านน้อยนี่
มาแล้ว
แล้วแหละ
ยัง ของเจ๊ดำมันก็สั่งเงิน 10 สอบเนาะ 10 สอบก็พันแล้ว เอาละติ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ อย่าถ่านนั่งกันแบบว่าใส่ดีหั้นนะ ตายเวร เวรกรรมแม่บักเทน เจอพ่อใหญ่ว่าต้มไปสองสอบ ฮะ ต้มก็ต้ม ก็จะได้กินนำเฮาเทื่อเดียวนี่แหละ อุตส่าห์ว่าให้แพงแล้วนะหั่นน่ะ
เออ
25 สอบ 2,000 นะ ป้า ป้าอุตส่าห์สงสารเนาะ ซอยซื้อถ่าน ขนเฟืองเพิ่นก็ให้ 1,000 เฮาอีก 200 เป็น 1,200 นะหั่นน่ะ คนน้อยเดียวน่ะ
ให้สงสารกันเนาะ
เออ
สงสาร สงสารคนกิน
เออ เอ็นดูเขาเอ็นเรามันก็ขาด ท่านผู้ชมเว้ย ออกมอกไปจะสร้างได้เฮือนกันเนาะ <laughs> ความฝันกำลังจะเป็นจริงเว้ย
ออกมอกก็ได้ คันนี้ก็ยังเบิดเป็นหลายแสน
เออ
ออกมอกกันดีก็
จะคิดว่าอันไหนเด้อ
เขาเนาะ
คันยังสิไปใหญ่ขึ้นละบ่าว
ใหญ่ขึ้นละบ่าวแบบเจ๊ คือสิแบบ คือแบบเจ๊ซ้ายอะไรกับพ่อแต่ต้องกว้างด้วยกันน่ะ กว้างตั้ง 8 เมตร
ปัจจุบันอันของอันน้ำบ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนนะ เอ้ย
เบิ่งกำลังปอกหลายแสนอยู่
เออ
ไปใหญ่ของเจ๊ซ้ายแห้งก็คูณขึ้น เอ้ย นั่นแหละ
โอ้ย สร้างกับเพิ่นเห็นไวคือหยังติวะ
เฮ็ดให้เจ๊ซ้ายนะ
เออ
สองสามมื้อ
สองมื้อ ไปเฮ็ดงานสองมื้อก่อขึ้นเลยฮะ
ได้ก่อได้ขึ้นโครงเรียบร้อย
เฮาว่าก่อมันสิไวนะ เพราะว่าเขายกโครง เขายกเสาแล้วเนาะ
เออ
เทคานให้เรียบร้อยเด้
มันพร้อมสิเฮ็ด
มันพร้อม มีแต่มาก็เฮ็ดนั่งร้านเลย สร้างก็พอสร้างแหละ เบิกเงินทางเฮือนบ้านสีเขียวแล้วก็มาเฮ็ดห้องสายเด็กต่อสร้างก็
เท่าไดอันค่าฮะ
ว้าย ผู้หนึ่งว่าจะได้ 200,000 200,000 มันปลุกไปว่ะ ไผก็บ่กล้าเว้า มาคิดเงินเป็นชั่วโมง
ขั้นตอนตอนนั้นเตอสิเพิ่นสินะ คันไล่ตะกี้แล้วก็จบ
บาดนี้มาไล่เป็นแผนเป็นแผง
แผงอะแผง
ยกโครงมุงหลังคา 30,000
โครงหลังคา 30,000
แม่น บาดนี้ก็ บ่แล้ว ตีเพดานนี่ ตีเพดานนี่คือมีต่างหากอีกได๋ ตีเพดานนี่ 20,000 หรือ 15,000 นี่แหละ
ตีเพดานรอบนอกนี่เขาก็ไล่คูณขึ้นไปอีก
เออ
4-5 พัน
เออ ข้างนอกข้างในเขาก็ใส่หน้าต้มหน้าต่างบานเบิน ห้องนอกห้องน้ำ เทผอกเทพื้นเขาคิดเบิด รวมเป็นเซ็ตน่ะ 120,000 <coughs> ใส่เน็ต 120,000
อยู่ในตัวบ้านนะ
ถังสีน้อยนี่ก็ถังละ 700 ถังใหญ่ถังละ 1,000 ซาสีเฮาน่ะ เขาคิดเบิด เออ สาบอีกแพงเท่าใด
แพงเท่าไหร่สาบ
เขียนไว้เบิดแผงหนึ่งแผงหนึ่งนะ
2,500 บ่ หรือ 3,000
2,500 หรือ 3,000 นี่แหละ เออ คิดไป บ่แม่นจะธรรมดาเด้อ เฮ็ดเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหลานก่อน <laughs> หิ หึนมันเด้ มันพะนอนซาบักน้อยๆ นี่ก็ได้ <coughs> ยายไสมันนอนอยู่ทางใด เอ้ย พุ่นน่ะ จ่อมุ้งแล้วมาสู <laughs> เออ เฮ้ หากะนอนบ่ โอ้ย ย่างบ่ได้มาใกล้แต่เฮิง ตั้งแต่ขึ้นฮ้าน <coughs> ความอ้วนนะ
หนาว
มื้อบุญนี่แม่ใหญ่มาเบิ่งหมอลำเรื่องอยู่บ่ บุญหอยปังนะ
ไป
แล้วซาว่าแม่นลาวแล้วนั่งข้างๆ ว่าสิทัก พะยามบ่แม่นลาว
เราต้องมาอยู่แล้ว
เออ <coughs> ผ้าคลุมหัวเพิ่น ผ้าพาดขบ่าแล้วนะ ผ้าลายๆ นะ เออ ย่าว่าแม่นลาวแหละ โอ้โธ่ โอ้ แก้มมันก็เป็นแก้มอุลุยอยู่
เปลี่ยนหน้าได้
เออ ตอน 1 เดือนคือพ่อใหญ่ ไป 2 เดือนมันจะคือไผเนี่ยบักหำ
คือขอไปทางนั้นแล้ว
หึนเด้ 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 หำ เพื่อกินข้าวนี่สิบ่กลหนีบ่สู่
มันสมส่วนได้ บ่ได้มีบ่อนเละ
<laughs>
บ่อนตึง
มันอุ้มแต่ไม้แต่มือเนาะ
โอ้ย อุ้มโอ้ยเต็ม คันบ่ตึกอีหลีบ่ขึ้นได้แต่อู่เลย ต้องเบิดแฮงอีหลี ยังวิดอู่
โอ้ย ใส่ส่งบ่เนี่ยนะ ปาโธ่ โอ้โห อุ้ย หึนเด้ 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 หำเอ้ย
ยาเทนก็สิอยากมาหาอยู่ดอก ก็เพิ่นบ่ว่า
อ๋อ เห็นเขาถ่ายลงเฟซอึ่งลึงอยู่ ตัดผมก็ได้ หอม เออ <laughs> เฮ้ย บ่คือพ่อใหญ่แล้วบัดนี้นะ ไอ้เติ้นนั่นก็ขี้มูกไหล
เด็กน้อยมันบ่ได้กินนมแม่นะ ภูมิต้านทานมันบ่ค่อยสูง
แม่น
แม่นว่ามันน้อยหนึ่งก็เป็นไข้แล้ว
โตพี่น้องมาฮอดเฮือนบาดนี้ จะไปหาบ่าวดาวแล้ว มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดเนาะ จะหนาวอีกไหมเนาะ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี